สวัสดีครับพบกับผมช่องพลายทรงศิริครับ วันนี้ก็มาดู ยายทองคำกินหญ้าบดครับวันนี้ พี่ควานเราทำสูตรผสม
ความกำลังจะปอกก่อนครับเรื่องแรก
พิเศษให้ครับ แล้วก็เก็บเศษที่จาก
กำลังจะปอกทำความสะอาดกำลังจะ
ยายทองคำกินใบเสร็จนะครับ เก็บตัวเก่าไปปั่นนะครับ นี่
พ่อเขาเคี้ยวไม่ได้แม่เฒ่าไม่มีเคี้ยวไม่มีฟันไม่มี
แล้วก็เลยบดให้เขากินซะเลยครับ จะได้กินง่ายขึ้น อร่อยไหมครับ อร่อย
ครับเดี๋ยววันหลังมันไม่มีกากน้ำตาลไม่มีหัวหารเดี๋ยววันหลังจะซื้อหัวหารมาให้แม่เฒ่ากิน
เดี๋ยววันหลังจะไปซื้อหัวอาหารกับ
ต้องบำรุง
กากน้ำตาลให้ยายทวดนะผสมกัน กระเด็นใส่ครับ ยายทองคำกินดีครับ
หลานไม่ให้กินครับหลานมีฟันครับหลานน้องจอยมีฟันอยู่ไม่ให้กิน
แม่สาวน้อยยังฟันแข็งแรงอยู่นะเลยยังไม่ให้กินหญ้าบด มีฟันเคี้ยวหญ้าแต่ยายทองคำ ไม่กินลำนะครับ ต้องบดให้กิน แม่สาวน้อยเหลือแต่ใบตายครับใบแห้ง นั่นหิวมาก อยากกินมันหอม เอาทิ้งเฉยครับ ไม่มีกากน้ำตาลครับยังไม่ได้ใส่กากน้ำตาล เดี๋ยวเขาก็จะเก็บกินในพืชเองครับ หาเคี้ยตัวไหนอร่อยอร่อย
หาอ้อยหาอ้อยเขียดหาอ้อยเดี๋ยวมีเขียดอ้อยมีอ้อย
นั่นคำใหญ่เลยครับ คำใหญ่เลยครับวันนี้ เต็มปากเต็มคำ
ไหนๆนะฮะไม่ขี่เลยครับคุณจอย
ทุกคนแล้วก็เก็บได้หญ้าเยอะนะครับต้นหญ้า
เดินไป เดิน เดินไป
เอาไว้ไปบดให้แม่ทองคำ
โอ้ย
ยายทองคำกิน
โอ้ย โอ้ย
แก้มตุยเลยครับ
โอ้ย
อร่อยมาก แล้วก็หกมาก เดี๋ยววันนี้จะพาแม่ทองคำอาบน้ำเลยครับเล่นน้ำ อากาศร้อนมากเลย อันนี้ก็มีแต่แฉะที่บางเมื่อวานเลยครับ กับน้องทรงสิทธิ์แต่น้องทรงเสด็จกลับบ้านแล้ว หรือว่า ไม่รู้เหมือนกันครับเอากลับบ้าน พาน้องโซสเต็ดกลับบ้าน ย่าให้เอากลับบ้านครับ ไม่ให้อยากอยู่นี่เพราะว่า ถ้าอยู่นี่แล้วน้องโซสเต็ดจะไม่ได้นอนครับ จะกวนแม่จะกวนยายทองคำนะครับจะร้อง ตอนดึกๆจะร้องนะครับ
โอ้ชัดๆซ่าๆได้ไปยังมันไม่ได้ยินเลย โอ้คือจมมันเห็นนี่พูดชัดๆช้าๆ
<laughs> พี่ขวานบอกว่าพูดชัดๆหน่อยนะครับ ช้าๆอย่าพูดเร็ว
ครับผมฟังผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
<laughs> พี่ขวานฟังยังไม่รู้เรื่องเลย
อยู่ใกล้ๆกัน
<laughs> เก็บเร็ว อย่าทองคำอ้วนมากเลยครับ สูงด้วย ใบหูใหญ่นะ
ดึงไปเลยตัวดึงไปเลย
ช้างแกจะดูที่ใบหูนะ
ตามมาครับเราจะไป
ใบหูจะขาดเยอะ แล้วก็ ขมับจะยุบนะครับ ช้างแก นั่นพี่ควานเราไปบดหญ้าครับเดี๋ยว เราติดตามพี่ควานเราไปบดหญ้าดูวิธีการบดหญ้าครับ เราใช้เครื่องนะครับ ซื้อมาครับเครื่อง 25,000 บาทนะครับ ซื้อมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ยายทวดกินหญ้าไม่ได้เลยครับ บดให้เขากินทุกวันทุกวันนะวันละ 2-3 ครั้งครับ พุ้นข้างหลัง นี่ครับ เครื่องบดหญ้า ไปได้เอา
เดี๋ยวผมใส่ว่างก่อน
ฮะ
ว่างไหนวะ
เอียง
เมื่อกี้มันตัน กระมังตัน
เอียงมันตัน
กระมัง
เอาตัวนี้
ใส่ตัวห้อง
มาที่เนี่ยโกยใส่กะละมัง เจ้าตัวนี้ลงไว้ก่อนครับเวลานี้ก็จะโกยใส่กะละมังครับ ให้หญ้าออกจากรูถุงปุ๋ยนะ
ออกหมดเลย
คือว่าไว้ใกล้ๆเนี่ยแล้วมันก็กระเด็น ครับผม จะรอดูวิธี บดนะครับให้ FC ได้ดู
ตามไปดูครับตามไปเบิ่งครับ
เสียงดังมากเลยครับ ทุกคนก็จะบดหญ้าหญ้าก็จะออกมา กระเด็นออกมาแล้ว นั่นไงหญ้าก็ออกมาแล้วนะครับ เศษหญ้าจะบดให้เป็นละเอียดละเอียดอย่างนี้ ให้ยาทองคำกินง่ายขึ้นครับ พี่ควานเราก็จะ เอาต้นหญ้าหยอดใส่รูทางนู้นนะ ดูนั่นน่ะ เสียงก็จะดังไปนิดนึงครับ เดี๋ยวทองคำจะได้กินหญ้าอร่อยๆแบบนี้แล้วครับ มันสิกินอยู่ที่เอาหญ้าเก่ามัน
กินให้แค่เลย
หญ้าก็ออกมาหน่อยเท้าเบิ่ง หญ้าก็ออกมาหน่อย มันตัน
หญ้าตัดหญ้า
หญ้าตัดนะครับ ทุ่งหญ้าตัด ทำการบดต่อเลยนะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ เราจะบดให้หมดกองนี้เลยนะครับ จะบดให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนปั่นหญ้าเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปั่นหญ้าเสร็จแล้วครับ หญ้าเนี่ยจะติดในเครื่องนะครับ เราก็ต้องเอาหญ้าออกจากเครื่องให้หมด ให้จังได้ตัวล่ะ
ไปเขาก็จะ
หื
โตกระมังมา ไหลออกทางไหน หมดไหล นี่แหละกระมังนี่
พี่ควายก็ไปเอากะละมังครับ ด้วยยาย ทองคำก็น่าจะกินหญ้าในกะละมังหมดแล้ว ยังไง กะละมังนะครับ
หมดแล้วก็ได้กระมัง
ยายทองคำกินหญ้าหมดแล้ว แล้วก็เอาหญ้าในนี้ ใส่กะละมัง
หลายเดือน ถึงกระมังเลยมาโดน ตามมาครับ เดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำกากน้ำตาลหน่อยๆหัวหาร
ผสมหัวอาหารนิดนิดหน่อยนะครับ หัวอาหารของช้างนะครับ นี่ทุ่งนี่แหละ นี่คือหัวอาหารของยายทองคำครับ หัวอาหารช้าง อาหารช้าง มันก็จะเป็นเม็ดๆ
นี่ครับ
จะผสมโรยๆเล็กน้อยนะครับให้มันหอมๆให้ยาหอมๆหน่อย
ครับ พอมีกลิ่นครับ จะได้กินดีครับ
ถ้ายายทองคำได้กินแล้วเขาก็จะกินครับ บัตเทลงอีกเอา
พอแล้ว เดี๋ยวมีกลิ่น
เดี๋ยวเขาจะมากินหญ้าครับเดี๋ยวเขาก็จะเลือกกินแต่หัวอาหาร
มีกลิ่นแล้ว
แค่นี้แหละปะ เห็นบ่อน้ำมันเก็บกิน
กินเลยแล้วเดี๋ยวเก็บกินหมด
โอ้ยายทองคำอร่อยมากครับเก็บกินหมดเลย
หมดแล้วครับกะละมังยายทองคำ หมดแล้วครับกะละมังหนึ่ง
อันนี้คือกะละมังหนึ่งครับข้างใต้
กินหมดแล้ว
มาเลย อู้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 
หัวหารครับ
อู้ อู้
มีกินหัวหารอร่อยครับ ได้กินหัวหาร
นาน เอาทิ้งนะครับ จะกินไหม
ว่ามีดอกเขาข้างล่างหัวหาร กินดู ว่านึกว่าเขามีข้างล่างอยู่หัวหารไหล ต้องหา
อันนี้อะไรครับอันนี้อะไร อยากกินเหรอครับ มันจะมีเม็ดหัวอาหารซ่อนไว้อยู่นะ นี่ก็จะเป็นเม็ดหัวอาหารนะ เม็ดอาหารจะตายเลย แต่ไม่ใช่ครับจะบดลำไว้ ลำมะขาม ต้นมะขามใบมะขามแล้วก็ อันนี้ครับ ข้าวครับ เม็ดข้าว เขาจะเก็บกิน หอมด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพลายส่งเสด็จให้ถึง 1,000 sub นะครับ ถ้าถึง 1,000 sub แล้วก็ จะพายายทองคำ
ต่อไปเราจะไปดูน้อง
เดินเล่น
ไปให้ตาม
นะครับ แล้วก็จะ พายายทองคำไปเล่น อมบ้านครับถ้าถึง 1,000 sub นะครับ กับแม่สาวน้อยเนาะ สองเชือก ครับขอบคุณครับ